ซ้อนนะครับผม
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
เป็น2 ตัวล่างทั้งหมดเลยนะครับก็ต้องกลับนะครับผม
ก็ อยู่กับ FC นะคะแฟนคลับแฟนช่องนะคะเจ๊ตังคนภูไท
ตรงๆแม่นๆนะครับผม เดี๋ยวเข้ามา
จอดนี่แหละอ่ะ
ตอน
ย่างไป
เจ๊
นี้ถึง
ฮอด
ตังพา
แล้วนะ
นั่นละ
รวยค่ะ
ครับผม เดี๋ยวจะได้เดี๋ยว
ก็แล้วว่าบ่ซื้อดอกสนุกคือบ่ซื้อน่ะบ่
นะคะท่านผู้ชมนะคะตอนนี้เราอยู่ที่นาของ
บัดนี้ก็เลย
ยายตั้นนะคะ
ออกไปซื้ออยู่ที่บ้านสวนก็เลยว่าซื้อก็น่าจะโตสนุกซื้อบ่ต่อถือมัน
เอาบอก โอ้ มาตา
เออ
ซื้อบัตรถือจ้อย
มหายายตั้น
ซื้อบ่ถือต้องหักซื้อ30 บาท
โอ
<laughs> ซื้อ30 บาทครับเรา
้ ก็ได้
ก็เลยว่าซื้อก็น่า
แสดงความดีใจ
หลายอยู่
จะโตเขาสิถือก็ถือก็เลยว่าสิได้
ครับ
ครับ
คันบ่ถือแล้วคือบ่ถือก็ว่า
อันนี้ ถูกน้ำตันงวดแรกบ่ครับคุณแม่
ถามคุณแม่ก็ได้
งวด2งวด3เลยแหละ
งวดสามแล้วครับส่วนมากเป็นล่างบ่ครับ
งวดสาม มันบ่แม่นว่าต้นขาไม่โซกดิ
เป็นจังไดครับ
เป็นยังไง
อันหลานเพิ่นอยู่อัน อยู่สกลเนาะเราเป็นครูเรามาพักอยู่ในตูบรู้ไหม
อืม
อัน
ตูบได้ครับตรงนี้บ่ครับ
อันนี้ อันพ่อใหญ่เราเฮาก็เสียน่ะแม่
อ๋อ
ครับ
พ่อใหญ่เราเฮาก็
เป็นยังไงแม่
เพิ่นมาเข้าฝันบ่ครับ
เราก็เลย เล่าเพิ่นว่าเล่าอันเพิ่นว่าอู้เจ้าที่เจ้าฐานเนาะเพิ่นก็อยากกันมาหาอยู่แหละ
ครับ
ที่ว่าเจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นว่าว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นลงมาหาอยู่เอาเลขมาให้เพิ่นว่าเพิ่นตื่นมาอันผู้เพิ่นเป็นครูหลานผู้เป็นครูน่ะ
โอ้ โอ้บ่ โอ้
โตใดล่ะล่ะว่า
ค่ะ
อันตอนมันออก34นี่แหมเพิ่นเล่ามาพักอยู่นี่เพิ่นทะเบียนรถแล้วก็34บัดนี้
ค่ะ
อ๋อ
อันหนาก็มันสิถือเทื่อเลข
ก็
เอาเลข
จ้ะ
ตรงกันพอดี
ตรงกันกับรถเราอ่ะ
เอาเลขมาให้กับ34
34เอาเลขมาให้เราก็
ทะเบียนรถกับ 34
รถก็ 34
34 หั่นนี่เราว่าโอ้ซื้อเด้อเพิ่นเอามาให้อยู่ได้คืนนี้เราว่าจังซี่ผู้หลานนั่น
อ๋อ
โอ้เป็นตะคนลุกแท้เนาะฝัน
โอ้ เออ
แม่นแท้เนาะค่ะ
จักแล้วคันมันสิถือสะสะแม่น4งวดแล้วบ่เราถือตา
4งวดแล้ว
สี่งวด
4งวดแล้วเขาบ่ได้ซื้อหลายดิ
ที่ สี่งวดติดบ่ครับ
ติดกันนี่แหละเรียนกันนี่แหละ
เรียงกันเลย
ตรงๆเลยบ่แม่
งวดที่5 แล้วบัดนี้
เพิ่นให้แค่คู่เดียวบ่ค่ะ
ให้คู่เดียว
ปาด
อ๋อ
หากบ่ให้เลข 3ตัว
แน่นอนค่ะพี่น้อง
อ๋อ
จักเทื่อพุ่นว่ะให้แต่ 2พุ่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อันน่ะแล้วเพิ่นเป็นคนมักเลขเนาะยายนี่พัด
แล้วเป็นคนมักโชคลาภแม่นบ่ค่ะ
มากหมู่น่ะโทรมาอยู่วุ่นๆอยู่มื้อนี้เพิ่นเข้ามาบ้านเหมือนไปส่งวัน
เอามาข่อยมาแต่บ้านได้แม่
หลานหลิน
มาแต่บ้านครับ
นี่
ว่าไปนำหาเล่าเพราะว่า
มาแต่บ้านแก้งครับผม
FC เขาเจ้าว่า
ของส่วนมากเราอยู่นาน่ะแหมบัดนี้ก็เลยว่ามื้อนี้น่ะยากอันพ่อใหญ่แล้วเพิ่นไปฟอกไตบ่มีผู้เอานี่น่ะแล้วเอาแต่หลานน้อยเพิ่นผู้เดียวเอาบ่ได้สองคนซะดอกก็เลยว่าพาเพิ่นเมื่อบ้านซะมื้อแลงจั่งเพิ่นเข้ามาซะดอก
อืม
ครับ
โอ้มื้อแลงเพิ่นจั่งสิเข้ามา
มื้อแลงก็มาเลยมานอนอยู่พี่แหละเราก็มาอยู่นำ
โอ้ ไอ้หลังไหนครับของแม่ตัน
แม่เพิ่นอยู่หลังใด
หลังนี่แหละอยู่นำยายนี่แหละยายเป็นน้องสาวเพิ่น
อ๋ออยู่ อ๋อยายเป็นน้อง
อ๋อเจ้านี่เป็นเอื้อย
ลาว
สาวนะครับ
เป็นน้องแม่นบ่
ลาวน่ะเอื้อยน้องลาวน่ะบ่มีอันครอบครัวนะก็
นี่ครับอยู่หลังนี้นะครับเด้อ
จ้ะเพิ่น
เลยเอามาอยู่นำ
อ๋อ
อืมค่ะแม่ ค่ะ
เลี้ยง3คนบ่มีครอบครัวนะเอามาอยู่นานะเมิดแต่ผู้ใหญ่นะลาวก็เสีย
อืม อยู่นำกันเนาะค่ะเนาะ
ก็ล้าน อยู่นำกันเมิด
ครับ
ก็ดีเนาะค่ะอบอุ่นอยู่นำกันพี่น้องหลายคนเนาะ
ก็เลยว่านะมาอยู่นำกันซะคันบ่เจ็บเป็นได้ดุนผัดไปหาหมอไปพี่โลดน่ะแหม
อืมค่ะแม่
ครับ
อยู่บ้านผัดบ่มีไผก็นะก็เลยว่ามาอยู่
ก็สะดวกดีแล้วแหละอยู่บ้านละหน้ามันอากาศดีไหมคะ
ก็เลยมาอยู่นาใครแต่ว่ามีผงมีไฟมาถึงน่ะแหม
โอ้
ครับ
ก็เลยว่าอยู่ซะสนุก
ทุเจ้า จังว่าสายไฟคือมาคักแท้ข้อยสะอ่อนแหม
อะไรอีไผก็เว้าโลดน่ะซุเจ้าบ่คือได้
ข้อยรถสะอ่อน
ซุเจ้าบ่คือได้ว่าน่ะแน่ขอมานี่มาอยู่นี่เนี่ยลูกก็จน25ปีแล้วก็เพื่อมาอยู่บ่แม่น30แล้วมาอยู่แต่นี่
อืม หน้าข่อยยังบ่ทันได้ได้อยู่เจ้าว่าข้อยขี่รถมาไปหยังหน้าคือเจริญ
ฮะ
อีไผก็ว่าแน่
แท้ข่อยว่า
ฮะ
อันลักไฟคือเขาไปดิ่งๆที่เขาว่าห้วยขอมานี่จักเท่าใดปีแล้วเด้อสะดอก
จ้ะ ขี่รถมาปานป่าเสาผัดมีแต่เสาไฟเนาะ
งวดบางอย่างนี่แกได้หลายบ่ครับ
บ่ได้หลายดิลาวก็ของเราก็บ่ได้ซื้อหลายเนาะ
อืม
เดี๋ยว
งวด
เราบ่กล้า
งวดแรก
บ่
งวดแรกกับฝันจั่งซี้บ่ค่ะ
เราว่าเราฝันเราว่าฝันตรงงวดอีกแล้วเราว่าจังซี่
แต่ละงวดนี่ฝันฝันฝันบ่
เราสิฝันต่อไว้เลย
โอ้คือความฝันของแม่ตั้นเลยแม่นบ่ครับ
เราว่า ของเราเมตัน เราแบบเป็นคนมักเลขเห็นไหม
อืม
เรามักอยู่แล้ว
เรามักอยู่แล้วเรานะคะเราบ่ซื้อหลายดอก
อืม
เราซื้อนะ
ก็บ่เป็นหยังขอให้ถูกเพราะว่าถ้า FC เพิ่นมีโชคเพิ่นมีอั่น
อันอ้ายผู้อยู่บ้านนะผัดวางบุญบางหันอ้ายผู้อยู่บ้านผัดเมาเหล้าเราผัดนอกเหล้าไหม
กำลังหลายเพิ่นอาจจะเสี่ยงโชคหลาย
ครับ
เพิ่นก็เลยว่ามันยากน้ำหลานก็เลยว่าบอกเพิ่นนั้นให้เจ้าไปนอนน้ำอ้ายซะสนุกอยู่โรงพยาบาลน่ะเราผัดบอกผู้ทางบ้านโคกหาไซบอกไปหมดเราว่า
ค่ะ เลขก็ได้
อืม
เลขกับเขาถือ
โตได้
เขาก็ถูก
บุญทางคุณ
โอ้เฉพาะเขาว่าถึงหมดบ้าน
ถูกครับ แถวภูปูนแถวภูปูนก็
เราบอก
เขาเจ้า
ถูก
ถือหมดเนี่ยซุปเขามาส่งน้ำนี่ก็บอกหมด
ครับ แม่นครับเห็นว่าจั่งซั้นล่ะ
เขาเจ้าซา
โอ้ย
<laughs>
ดังเลยครับเลขแบบว่า
เราเป็นคนมักเลข
ติดต่อกัน3งวดเขาว่าครับ
อืม
สี่งวดแม่
3 งวด
4
เราอ่ะ
4 งวดเลยละ
งวดพู้นน่ะ
สี่งวดเนาะ
ก็แสดงว่าเป็นงวดที่
เราหาบ่ได้ซื้อหลาย
หาได้ไง
4 ที่5งวดนี้ครับ
หาเออ
นั่นแหละ
อันนี้เป็นงวดที่ห้าไอ้งวดนี้เป็นจั่งใดแม่
จักน้ำลาวผมบ่ไปบ่ถามเราบ่เว้า
บ่เล่าให้ฟังบ่
แต่ว่าเราหันฝันแล้วแม่นบ่ค่ะ
บ่หยัง เราบ่แม่นเราฝันเลยบ่เราฝากอันหลานผู้ไปทำงานอยู่สมเด็จเลยเราว่าซื้อลอตเตอรี่นี่เด้อเราว่า
ฝากซื้อแล้วบ่ เพิ่นบอกให้ซื้อตัวใด
น่ะ
จักน้ำลาวแหละ
แน่โอ้
บ่จักน้ำลาวบ่ได้คอยสนใจลาวปานใดนะเรา
ได้ยิน ได้ยินว่าได้แล้วว่าจั่งซี้ล่ะเขาว่า
มีแต่ว่า ให้เพิ่นถือดูๆเด้อเพิ่นสิเป็นปอบอยู่ดอกก็เลยว่าบ้าเพิ่นว่า <laughs> บ่แล้วเพิ่นว่าของซื้อก็เทื่อละ10ละ20นึงเพิ่นว่า
<laughs>
ค่ะ
อืม
อืม
โอ้ย
เราหักมักเลขยายนี่
ค่ะแม่ คือว่าน่ะเนาะถ้าคนมีดวงนี่ตัวเลขก็สิได้เนาะแม่เนาะ
จังเพราะว่า
เนาะ
ค่ะ
จักน้ำลาวแต่ว่าเรา
เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิรู้
ว่าปีนี้นั่นเราว่าเราหักเว้าไปผู้เดียวดิลางเทื่อก็เราว่าปีนี้เราว่าเราสิโชคหมดปีเราว่า
ว่าจั่งใดแม่ โอ
อ๋
้
เราเว้าไปโอ๊ยอย่าหลายๆก็เลยว่าให้ซุเพิ่นน่ะ
อ
หรือว่าเพิ่นเราอาจจะมีเซนส์ก็ได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นจั่งรู้
ว้ายมันว่า ก็ปีเท่าไหร่มันว่า46บ่มันว่ามันก็ถูกตลอดปีที่ปีนั้นก็
โอ้ถูกตลอดปีเลย
คันว่าเป็นว่าทุกปีมันก็สิทุกปีนี่แหม
ครับ
ปี46มันสิคือปี46เลยอันนี้มันว่า
โอ
อื้ ม
เพราะว่ามกรามานี่มันเคยถูกมาตลอดมันว่าปี
ปี 46 ถูกมาทั้งปี
มันว่า ถูกทั้งปีมันว่าคันได้ถูกนั่นมันว่าสิ
ครับ
ก็เลยว่าโอ้ยอย่าบ้าแต่เรื่องเลขหลายเดี๋ยวมันสิหมดไร่หมดนาเด้สะดอก
ปีนี้ 47 เนาะ ปีนี้47
ปีนี้67
โอ้ 67
67 ปี
เออ
ปีนี้
46มันว่า
ปี
67
46เพิ่นก็ถูกตลอด
46บ่เพิ่นถูกตลอดเพิ่นว่า
โอ้
หากบ่ได้
เพราะว่าเพิ่นคล้ายๆแบบรู้อยู่แล้วว่า
ยายก็บ่ได้สนใจ
รู้สึกว่ามันสิถูกตลอดแม่นบ่ครับ
เพิ่นว่าปีนี้เพิ่นก็โชคตลอดเพิ่นว่าเพิ่นเว้าไปแหละจะเพราะว่าโอ้ยอย่าสุหลายผู้เดียวเด้อคัน
เพิ่นก็สิมีอั่นเซนส์ในตัวเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เออ
จักแม่นบ่จัก
โอ้ยเสียดายเดี๋ยวบ่
บ่
เสียดายเฮ็ดจั่ง
เห็นเพิ่น
พ้อลาวซ้ำ
ใดสิได้
แต่ว่าคุณแม่นี่จะเป็นน้องของคุณแม่ตันเนาะ
น้องสาว จ้ะ
นะคะ
น้องสาว
เพราะว่าแม่ตันนี่เพิ่นมาอยู่นำคุณแม่เนาะ
เรา มาอยู่พี่แหละแต่เราบ่มีครอบครัว
นะคะ ไม้ต้นมะขามใหญ่ก็เห็นนี่แล้วต้นนี้แล้ว
โอ้เพิ่นทราบว่าต้นมะขามบ่
เออเนาะ
นี่แล้ว
บอกนี่
เออแต่จริงๆเนี่ยคือ้
โอ
ข้อยว่าต้นมะขามใหญ่นี่แหล้ว
สุผมว่าเจ้าที่บ่ครับ
เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นว่า
อ๋อเจ้าที่เจ้าทางบ่แม่
สิแม่สิบ่แม่นเจ้าที่ต้นมะขามเฮานี่บ่
บ้าพุ่นโหเพิ่นอยู่พุ่นดีก็เลี้ยงเพิ่นตลอดดี
หึ ใส่เพิ่นน่ะ
บ่ครับ
ใส่หออยู่ไส
ลูกหลานอยู่พุ่นแหละอยู่พุ่นแหละทางพุ่นแหละ
อืม
เอาบ่เอาเลี้ยงทางพุ่นบ่
เลี้ยงอยู่พุ่นแหละเอื้อยใหญ่เห็นได้เอื้อยกกเลยอยู่อัน
โอ้อัน
น่ะกำลังกินข้าวอยู่นะ
โอ้เพิ่นนั่งอยู่หั่นบ่โอ้กำลังกินข้าว
เอื้อยใหญ่หมูอะนะ
บ่ครับ
โอ้ เห็นต้นนี้แล้วใหญ่กว่าหมู่
เพิ่นเพิ่นก็สิบ่เล่าให้ฟังอยู่บ่นี่
จักแล้วไปเขาก็จักนำเขาเลยไปถามเขาเบิ่ง
เนาะแม่นบ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่นกินข้าวอยู่
สิบ่
เอื้อยใหญ่อะนะ
ครับเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวจะ
แม่
เอื้อย
ข้าวจัง
เพิ่นก็กินข้าวอยู่
ผู้โกกอันนั้นนะ
ฝันให้เพิ่นกินข้าวก่อนอ่ะ
ให้เพิ่นกินข้าวแล้ว
ก็มาโฮมกันอยู่พี่แหละ
ครับ
จนแต่ตายแต่นา
บรรยากาศดีเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าวันนี้เพิ่นอยู่เฮือนแน่นอนนะครับเนาะ
อืม
หรือว่าอยู่โรงพยาบาล
อันเมื่อบ้านแต่ว่าเราเป็นคนแบบว่าเรามักม่วนมัก
อืมอืม
สนุกสนานเนาะ
ครับ
ถ้าสมมุติเขาอยู่เฮือนดิ
เนี่ยโอ้
ซั่นเขามาบ้านสิก็ได้โทรหาแหละอยู่หลังใด
แม่
แม่
มื้อนี้อยู่เฮือนหลัง
มีเบอร์โทรเล่าอยู่บ่เราสิออกมาอยู่บ่คันออกมาสิถ่ายอยู่
ก็มามื้อแลงพุ่นแหละหลานเลิกโรงเรียนพุ่นแหละเรามา
จักโมงแล้ว <laughs> บ่ายโมงกว่า
โทรถามเลขกับแม่ได้บ่
ได้อยู่บ่คันเราอยู่ก็ไปหาเราเลย
อืม เออ
ต้องโทรหาเรา
เว้าบ่ตาดีใจแต่แม่ บ่ได้ถือเบิดปีบ่แม่
เพราะว่า
จักแล้วพอถึงว่าไปพุ่นน่ะปีนี้นั่นโอ้ยสิถึงหมดปีปีนี้โอ้ยสนุกจะแม่นว่าพวกว่าหลายเลยก็เลยว่าเว้าใส่เพิ่น
ครับ ครับ
ค่ะ
นั่นแม่บ่คนบ่อยากเชื่อ
โอ้แสดงว่ามี
อืม
บ่อยากเชื่อดิหักซื้ออยู่นำเพิ่นอยู่ดอกว่าบางอย่างนี่ก็
ครับ
ออกไปซื้อนำกู
ก็โชคดีกับเพิ่นอยู่ครับขนาดบ่เชื่อเด้นี่ถือ 30 บาท
ได้ 30 บาท ก็หมดเท่านั้นแหละ
ครับ
ค่ะ
มาว่าคันสิถือก็ถือเด้อเอาตัวเดียวเท่านี้ล่ะสนุก
ครับ
พี่เราซื้อนะเราซื้อหลายอยู่ดิ
<laughs> โตเดียวเท่านี้โตใดเนาะบาดนี้อยากได้
ซื้อหลายโตแต่ว่าเราเน้นตัวนี้จังซี่แหม
อืมมีตัวเน้นมีตัว
โตเดียวนี่ล่ะ
เราตัวเน้นบางอย่างนี่
เน้น
อืม
แน่มันว่าสิแหละบ่แน่บ่ซื้อนำกูบ่มันว่าสิแหละบ่หั่นเนาะบ่คือบ่ซื้อแหละมันว่าตัวเดียวนึงก็บ่ซื้อเนาะหือก็เลยว่า
ค่ะ เจ้าก็โตเดียวก็บ่ซื้อบ่แม่
บ่ซื้อก็จังว่าซื้อบัดออกไปแล้วซื้อก็ได้บัดมันสิเว้าใส่ซะดอก
บ่
ก็เลยซื้อ30 บาท
ซื้อซื้อก็เลยถูก
ซื้อจ่อย
ก็ถูกเลย
30
30บาท
ถูก 78
นี่แม่ถือ30 นะคะท่านผู้ชม
78 ตัวเดียวนะว่าเลขตัวเดียวก็น่าสิซื้อแน่มันน่ะบ่ก็เลย
7 78 ล่าง
อันนี้เว้าง่ายๆซะอันที่ถึงนี่ย้อนเขาคุ้ม
ว่า
เอ
เขาคุ้มแหม
แม่นบ่ค่ะ
อย่านว่าบ่ถูกนำ <laughs> ย่านไปซื้อ
แล้วก็มันแล้วก็บ่บอกเลยดิว่าถูกอะ
บ่
ก็เลยถามซื้ออยู่บ่บ่ก็เลยว่า
<laughs> โอ้นะคะอ่ะแม่ตันให้จะได้เนาะเบอร์
อันงวดก่อนก็ถูกหมดแหละอันซุมเอื้อยหยังเอื้อยหยังก็ถูกนำหมด
จ้ะ
เนี่ย
นั่นแหละ
โอ้ถึงน้ำกันหมดทุกคน
มันบอกหมด แต่ว่าซุมนั้นเขาเฮงบ่มักเลข
เพิ่น
แม่
คักดิ
บ่ครับ
เพิ่นบ่หวงเนาะแม่เนาะเพิ่นบ่หวงเลขเนาะเพิ่นบอกเลยเนาะ
บ่ จักแล้วก็เฮาก็เท่านี้แหละว่านั่นก็
อืม
โอ้งวดนี้
เพิ่นก็บ่บอกบ่สั่งไว้บ่งวดนี้ฝันจังซี่เด้อ
งวดที่
บ่ทันได้ได้ความสั่งบ่
เพิ่นบ่ว่า
จักแล้ว
เพิ่นจั่งใด
แต่ว่าพ่อก็
ก็บ่ได้นั่น
มาส่งน้ำเพิ่นได้เด้ครับผมได้ยินข่าวแล้ว
เนาะ
เอาบ่
จักแล้วของเขาสนิทกันเนาะนะ
เพิ่นได้แล้ว
เอาคนอยู่นำกันเนาะบ่สนิท
เขาอาจสิอันนี้
เออ
บ่แล้วอันว่าเพิ่นกับผู้มาส่งน้ำเพิ่นถือสเปกกันให้ดอกเพิ่นไปคุยกันอยู่หันอยู่นี่เพิ่นมาน่ะเพิ่นเลาะนำอันนั้น
เอื้อยกับน้อง อ๋อเขาเจ้ามักเลข มักเลขนำกันเนาะแม่
นักเลงนำกัน
อ๋อ
ก็สิคุยกันเรื่องเลขเนาะ
นักกีฬาเลข นักกีฬาเลขเนาะแม่เนาะนะคะ
อันบอกว่าใหญ่น่ะบ่ซื้อนำจักเทื่อเลยซื้อนำเทื่อหนึ่งบ่
ค่ะแม่
เพิ่นก็บ่ว่าบ่ซื้อดอกเพิ่นว่าซื้อด้วยตนเองบ่ซื้อเพิ่นก็ฝากน้องซื้อ
อันนั้นก็บ่อันนั้นบ่มักกะดอบ่แม่
บ่เขาบ่มักเลข
อ๋อ
นั่นน่ะ
แสดงมีแต่คนนั้นแม่ตันเนาะที่เพิ่นมักเนาะ
ก็มีแต่ยายตั้นเลยละมักนะนำใดแล้วก็มักเลขหยังแล้วก็ซื้ออยู่บ้านหมู่ว่าซื้อหยังแล้วก็ซื้อ
อืม โอ้ แต่ว่าเราก็บ่ได้ว่าซื้อหลายกะดอกกะเดียแม่นบ่แต่ว่าหักมักซื้อทุกงวด
ก็บ่ดอบ่ หักมากซื้อทุกงวด
ขนาดมาฮอดหม้องแล้วเด้เนี่ยยังบ่ได้ตัวเลขอยู่ <laughs>
แต่ว่า ที่แน่ๆพี่น้องนี่ละต้นมะขามเขาว่าต้นมะขามใหญ่ก็เหลียวเห็นนี่แล้วต้นนี่แล้ว
เออ เนาะก็มีแต่นี่
ใหญ่กว่าหมู่
ก็ง่ายอยู่ละว่าดอนก็มีแต่นี่แหละ
นี่แหละ
ก็สิแม่นอัน
ก็แต่รุ่นพ่อแม่เนาะ
ได้ยินข่าวว่าแต่ว่าอันเทวดาต้นบักขามให้แม่นบ่น้องมีเพิ่นว่า
จักแล้ว
เออเห็นว่าเทวดาต้นมะขาม
ฮะ
ทางก็ไอ้เพิ่นที่ถูกนำเนาะทางฝั่งภูปูน
สาบไปสั้น จักแล้ววะ
3-4 งวดเพิ่นเว้าจั่งซั้นเนาะ
จักเลยบ่จักเพิ่นจะผู้คุยกันจังไดกับผู้ส่งน้ำ
แม่บ่มักเพิ่นอาจจะบ่ได้เล่าให้ฟังแต่ว่าผู้ส่งน้ำ
มีแต่ บ่ว่าให้ใส่มันก็เลยบ่อยากเว้านำ
ฮะ บ่
ให้ใส่ว่าบ้านเลขหลายก็เลยว่า
อืม
<laughs> เจ้าคือคุณแม่นี่บ่อยากให้น้องให้ซื้อ
บ่อยาก ให้เอื้อยซื้อ
บ่อยาก
บ่อยากให้เอื้อยซื้อ
ปานใดน่ะนะ
จ้ะ
แล้วผลมากก็ลางเทื่อก็ซื้อนำอยู่ บางครั้งก็บ่ซื้อบางครั้งก็ซื้ออยู่หั่นแหละแต่ว่า
เอาง่ายๆซะถ้าเกิดว่าเว้าให้เราฟังนี่เราอาจจะเบรกเราเลยบ่อยากเว้าให้ฟัง
เวลาบ่อยากเล่าให้ฟังก็เว้าใส่
ไอ้เอื้อยผู้ใหญ่เล่าให้ฟังบ่ครับส่วนมาก หลังนั่นนะครับ
เอื้อยผู้ใหญ่แล้วเพิ่นเองให้ใส่ซ้ำดิ
เพิ่น
ว่า
<laughs>
ได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่า
ค่ะ
บ่เว้าดอกเพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่ซื้อนำบ่เพิ่นว่าบ่เว้าดอกเพิ่นว่า
<laughs> เอิ้นไผก็บ่ว่าติ
บ่เอื้อยผู้ใหญ่เฮงให้หั่นดิ
นะคะ
เวลาเลขออกมาเพิ่นบ่อันบ่เสียดายบ่
เพิ่นก็ ว่าโอ้เลี้ยงแน่20 บาทเพิ่นก็ว่า
<laughs> เรียงเนี่ย20
ค่ะ
บาท
บัดถูกนี่อันให้เลี้ยงอยู่แม่นบ่
เลี้ยง
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็งกๆมา
อ่ะ
ครับ
พี่ของมาเล่นอยู่แต่พี่
เฮ็ดจั่งใดล่ะมีเบอร์โทรคุณแม่บ่จ๊ะ โทรไปถามเลาเบิ่งว่าเลาสิมาบ่รึสิให้ไปหาเลาอยู่เรือน
บ่ถ้ามีรถมันก็มาบ่มีรถมาก็ข้ามมุ่นแหละ
บ่
ถ้าไปเมื่อพร้อมเขาไปเรียนอยู่อันขอนแก่นน่ะแหม
บ่
ก็เลยว่าบัดขามานั่นบ่ยากดอกเพิ่นว่า บ่อยากให้ผู้อันไปฟอกอันไปหลับนี่ย้านเมื่อยก็เลยว่าคันมีรถไผเขามาก็
บ่ บ่คันไปหาเลาอยู่เรือนนี่เลาสิอยู่บ่หั้นนะคันเลาอยู่นี่สิกลับไปหาเลาอีกเดะนี่
โทรถามเบิ่งก่อนขอเบอร์นำ
ก็นั่นแหละอยากขอเบอร์
นะคุณแม่มาแล้ว
เดี๋ยว
เพิ่น
โอ้
ถ้าถาม
นี
เดี๋ยวสิถา
ป้าใหญ่กัน
่
โทร
มคุณแม่นะ
แล้วถามคุณแม่
ถามเนาะค่ะเนาะ
คุณแม่น่าจะ
ลองเบิ่งด
เบิ่งนี้เพิ่นมา
ู
สัมภาษณ์เรื่องเลขประตั้น
<laughs>
ดังอะไรว่าเลขประตั้นสนุก
โอ้ยเลข
นี่ครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดี
ดังทั่วบ้านทั่วเมือง
มาถามเรื่อง
ครับ
สวัสดีค่ะ
เลขอย่างนี้เรื่องเลข
อีแม่มานั่งพี่มานั่ง
แม่อัน
มา
พี่
นี้เป็นพี่สาวของแม่ตั้นนะ
นั่งพี่มานั่งพี่
เชิญค่ะ
ครับผม
เอื้อยใหญ่อันนี้นะ
เป็นพี่สาวครับ
โอ้ คืองามแท้
คุณแม่เนี่ย
คือคนผู้งามแท้เฮือนนี่
คือสดใสดีแท้
เนาะ โอ้กระเป๋าเงินล้านอัน
บรรยากาศดีเนาะ
หลานนอนอยู่แล้วเอาของมาใกล้แล้วนะ
กระเป๋าเงินล้านนี่เนี่ย
บรรยากาศดีเนาะแม่เนาะ
ผลไปสัมภาษณ์เอื้อยใหญ่
อ่ะสัมผัสอีแม่ก่อนกินข้าวอิ่มแล้วป่ะแม่
อิ่มแล้ว
กินกับหยังมาหัน
กินกับชิ้นแห้งหักยำบ่ได้ก็เอามาตำเอา
เด้อ
ตาม
มุนๆ
อ
มุน
กินกับอาเทศตำหมกม่วงมุนๆจ้ำ
๋อ จ้าแม่
โอ้ยอิ่มเด้สันดอก
โอ้แซ่บบ่แซ่บแมันบ่
<laughs> แซ่บแซ่บ
มึงเนี้ยผลสัมภาษณ์เดี๋ยวโอ้ยอายเด็ก
เอาใส่บักม่วงมันแซ่บเนาะ เอาสีนี่เนาะตามใส่กันเนาะ
เออ
นั่น
เห็ดชิ้นแห้งว่าซั่น
แต่เรื่องอาหาร
เห็ดชิ้นแห้งแล้วก็อันนั่นแหละ
แล้วก็
จ้าแม่
ถูกเอาตำ
กระทุบเอาตัวนี้น่ะมีแค่เหลี่ยมเดียวนี่น่ะ
ปน ซีน
โอ
ครับ
โอ้
ทางนี้น่ะนี่จะสามเหลี่ยมนี่
้ <laughs> แม่อายุเท่าไหร่ล่ะค่ะ
73ย่าง74นี่ล่ะ
อ๋อ 73ย่าง74
อืม
อืม
ท่านผู้ชมใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นบรรยากาศอยู่ที่ทุ่งนา อันนี้ทุ่งนาอันนี้มีแต่ต้นมะขามใหญ่แม่
อ๋อ
ต้นมะขามใหญ่เพิ่นว่าได้เลขน้ำต้นมะขามใหญ่
แม่น
อันนี้บอกเขาว่าต้นมะขามน้ำโศกต้นใดแม่
เพิ่นว่า
บ่ได้ว่าเด้อล่ะ
แน่
บ่ได้ว่า
แต่ว่า
ต้อง
นำก้น
หลาน
ถามจาก
ถาม
เพิ่นนอนน่ะนอนตูบนะนอนน่ะ
เจ้าตัวผู้ฝัน แต่ว่าที่เฮาถามนี่คุณแม่เพิ่นบ่ได้ฝัน ต้องคนละคน
บ่ได้ฝันแล้วแล้วก็บ่ถือจักเทื่อ
อ
แล้วก็
ืม
บ่ได้ซื้อ
แม่ก็บ่มักเลขพร้อมบ่ได้ใคร
อื
บ่ได้ซื้อ
ซื้อเลข
ครับ
มบ่
มันว่าเอาถ้าอยากซื้อก็ซื้อนำกูนี่มันว่า
ผู้ใดบอก
น้องสาว ซื้อบ่ได้ว่ะเป็นหยังมันหลายซั่นเนาะ
ค่ะ จ้าแม่
ก็บ่มีเงินแต่แม่ก็บ่มักเลขแม่ก็บ่ซื้อ
อื
มันถือก็มันก็เอาให้เทื่อละ10ละ20ซื้อขนมให้
ม ค่ะแม่
เท่านั้นแหละ
แม่อยู่นำกันจักสาวนี่ สามสาวบ่
อยู่เรือนไผเรือนมัน
บ่แม่นสามสาวพี่น้องบ่สามพี่น้องบ่
สามพี่น้องอยู่
พี่น้องสี่พี่น้อง
อืม
สี่อีกมีผู้หนึ่งอีก
สี่ มีแม่ยิงสี่ผู้ชายห้า
หักโสดหมด
โอ้บ่แม่
เฮือนนี่เก้าคน
จ้า
บ่อันบ่ได้เมียผู้นั่นก็เที่ยวไปโรงพยาบาลจนเขาละอาแล้วล่ะ
ค่ะ โอ
กินเห้ล้านอกกินเหล้านอก
ยายเลี้ยง
จ้าแม่
อันยาย
สามคนก็ยังว่า
ตั้นอันน้องสาวนั่นก็อันบ่ได้ผัวโสดนั่นก็
จ้าโอ้ผู้โสดนี่เนาะเพิ่นผู้ฝันดีเนาะค่ะเนาะ
ของมัก
เออนี่แหละ
ผู้มักโชคลาภเด้นี่
ของมักเลย
อืม
บ่แม่
ที่ตลาดละห้าใส่เงิน
แม่นมันมักเลขมีเท่าใดมันก็ขอด
ส่วนซื้อแตะเลขบ่ผู้นี่
โอ๊ยหมดเท่านั้นทนซื้อ
เออ
ยายก็บ่กูซื้อซื้อซะยายว่า
เอา งวดวังหันเพิ่นส่วนซื้อตัวใดอ่ะ
ก็เอาชวนซื้อตัวมันออกนี่แหละเอาเน้นซะเน้นเอาในกองยังก็แม่
เอ้าตัวใดน่ะ 62หรือ78
78 บางอย่างมัน
78
โอ
เน้น้
เพิ่นบอกว่าจังใดแม่
เพิ่นว่าเอ้าถ้ามึงบ่มีเงินก็มาซื้อเอาตัวกูมักเพิ่นว่าอันนี้ตัวกูมักเพิ่นว่า
อื มกูมักคือตัวใด78บ่
เออเพิ่นว่า
78
เพิ่นบอกจักตัว
น่ะ น้องผู้นี้เพิ่นก็ยังซื้อนำอยู่เด้แต่ว่าเอื้อยหั้นบ่ได้ซื้อ
โอ้ย้อนว่าเฮาบ่มัก
เออ
บ่มัก
บ่มัก
มันบังคับกันบ่ได้เด้
เออ แล้วก็บ่มักซื้อพร้อมบ่อยากลิ้นเลขก็บัดนี้
เนาะ จ้า
มันบ่ได้ฉันพาได้เพิ่นก็พาขายไร่ขายนาซื้อเลยถ้ามันได้
นั่น ฟังเอา
ยายบ่เชื่อ
ให้มีสติพี่น้องเอ้ยเฮาก็ทายทำให้เบิ่ง
ยายน่ะ อา อืม
เนาะค่ะเนาะ
แม่น
แม่ตั้นเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้ว แม่ได้ยินข่าวเพิ่นฝันบ่ เพิ่นได้ตัวใด
ฝันอะไรเชื่อจะตัวใด
อุ้ยจักมันฝันจั่งใดดอกบ่อยากหัวซา
มันบ่ได้สนใจ บ่
บ่
เออ
หัวซามันเลย
มันน่ะคิดเอาโลด มันคิดเอาเองดิ
ค่ะ
มันว่าคิดมันว่า
มันบอกว่า
ค่ะ
ฝันก็ฝันแน่อยู่จักมันฝันหยังบ่ยินบ่ยีบ่อยากเป็นตาอยากเว้าน่ะแหม
มื้อคืนวานนี่เพิ่น
เพิ่น
แม่
ตื่นมาเพิ่นเลี้ยวเบิ่งหน้ายาย
บาดงวดนี้มันก็ว่ามันได้อีกแล้วฉันต่องวดต่องวดไว้
เพิ่นเลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่ง
โอ้จักงวดแล้วก็แม่จักงวดแล้วก็
ตื่นมายามมื้อเช้าเพิ่นเลี้ยวเบิ่งหยังเพิ่นเลยว่า
จักงวดได้แม่งสามบ่
แม่น4แล้วบ่4 5แล้วบ่มันตื่น
พุ่น
โอ้
ประมาณ
จักสี่จัก
หลายๆงวดแม่นบ่
ถืออันถือลอตเตอรี่สามใบเนาะเลขท้ายมันเนาะหาก่อน
หาแล้ว
ถูก
หาน่ะ
ค่ะ
ลอตเตอรี่สามใบ
บัดนี้ถือใบหนึ่ง
จ้าแม่
มันบ่มีเด้เขาขายหมดแล้ว
อืม
อืม
แต่ภาษาแล้ว
เพิ่นซอยมึงมึงบ่มีลูกมีผัวอันยายก็เลยว่า
อยากซื้อก็ซื้อซะก็เลยว่า
เออมีแต่มันถืออืม
มีแต่เรา <laughs> มีแต่เราถือกเราส่วนแต่หมู่ซื้อหมู่ก็บ่ซื้อ
เออ ซื้อชวนบ่ได้อำใส่บ้านใส่เมืองก็บอก
แต่บ้านในเมืองก็ไผมาก็บอกบ่ได้อำไผ
บอกซ่าๆอย่าขี้เถ้าเบิดบ้านแม่นบ่
เออยายน่ะบ่มักเลขยายน่ะ
จ้าแม่
ยายก็เลยบ่ซื้อยายน่ะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะงวดนี้สิได้นี่นะนึกว่าแม่รู้เด้เนี่ย
ทำเพิ่นแล้วนี่ของมันเว้าบ่ได้เนาะ
เอามันเว้าหลายๆไปเนาะก็จักแม่นบ่แม่นนอนเว้าให้ฟังอยู่
เพิ่นเว้าตัวใดแม่
เว้ากูเว้ากูได้ต่องวดแล้วดิเพิ่นว่า
ครับ
กูสิฝากซื้อลอตเตอรี่แล้วกูเพิ่นว่าฉันไปซื้อ
ตัวใดแม่
โตใดแม่
หมอนเลยมันว่า17มันว่า
นั่นได้แล้ว
นั่น
17
บาดนี้พี่น้อง
17
เพิ่นบอกจังมือแล้วแม่
17 เพิ่นบอกเลยครับ
อีบอกว่าอันนี่
มือว่านนี่
โอ้ได้แล้วนะคะท่านผู้
เออ
มันว่า 11มันซื้อพอแห้งเลยลอตเตอรี่
ชม
บ่ครับ
มัน
11หรือ17
17
17
17
17 15 10ยังก็แม่ง19มี3ตัวมันบอก
17 15 19
เออมันว่า
แต่เพิ่นเน้นตัว
แต่ว่าเพิ่น
ต้องเป็นหนึ่งบัดนี้มันว่า
เน้นตัวใดกว่าครับแม่
เพิ่นว่ามักเพิ่นมักหลายคือ17เพิ่นว่า
17
17นะ
17
มันว่ามันมักหากจักแหละงวดนี่ <laughs> จักมันสิถือบ่ถือแหละ
เพิ่นอยากซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
ซื้อไปแล้วซื้อใบเดียวมันก็ได้ของมันก็ว่า
เออฝาก เขาไปซื้อให้
ฝากเขาไปซื้อให้
เน้น17
เน้น17มันว่า
โอ้เพิ่นเน้น17
กูมักสามคู่นี่เพิ่นว่า
เออ
กูต่อไปอีกเลยนี่เพิ่นว่าจักมันฝันมันบ่ฝันเพราะมันยุมันโย
เออ
กูจะหัวซาคนอันนี้ปานใดดอก
ยายตันบ่แม่ซื้อเหล้า
ยายตั้นยายตั้นยายสำนาน
ชำนาญสื่อและชื่อนี้แล้ว
ยาย
อืม
ซื้อเลนก็ได้
สำนานชื่ออลีมันกะ
เอาซื้อเลนก็ได้แม่
ยาย
ฝากไว้แล้วซื้อ17 เพิ่นว่า
ยายตั้น จักงวดก่อน4งวดติดบ่ค่ะ
สี่บอก
4งวด
อีลืมแหละอันนี้
ได้ยินว่า 4 งวด
แต่มันออกที่แรกอันกูถึงน้ำเลขบังงุกน้ำบอก ออกที่แรกบอกนะ
ที่เลข
อืม
2 3ก็จักว่า3บ่แม่น3กับ4คือมึงว่านี่เนาะ
ไอ้ปีนี้เพิ่นถูกหลายงวดไปแม่
จังว่า3 4มาก็มาติดกันนี่แหละแต่ข้าหลานมา
โอ้ติดกัน 4งวดเลย
ติดกันเลยไหม
โอ
10อะไรนะแม่เมื่อ้กี้17
17
แล้วก็ยังอีก
10
10 19
19
15มันบอก 3ตัวนี่
15 ค่ะ
โอ้เพิ่นฝากซื้อลอตเตอรี่3ตัวนี้เลยบ่หรือว่าเน้นเป็นตัวบ่
จักมันฝากหยังมันแม่นมันเน้น17 บอก
มาสัมภาษณ์เลขยายตัน
เน้น17
เออมันเน้น17
มาแต่บ้านมหาชัยครับ
เบิ่งแหน่
ดังไปหมดเลยถั่วผู
ดังแท้ว่าอีจันน่ะมันถือหลาย
นะครับ
ดังไปทั่ว
งวด
ดัง
บ่
ประเทศแล้ว
เลขเพิ่นดังเขาถูกนะเพิ่นครับ
อันบัตรอยู่ในเฮือนนี่บัตรบ่มีไผ
มันอันนั้นมันไปนอนโรงพยาบาลเฝ้าอันผู้ขี้เมาอันบ่ได้เมียนั่นแหละมัน
7
อืม
เลยย้ายบ้านโคกมานอนมานำมันเลยมาคุยกันเรื่องเลข
ค่ะแม่
อ๋อ
มันเลยบอก
โอ้บ้านนั้นก็เลยถือบ่
กระถือหมดบ้านบักดิดว่า
โอ้ยถึงวัดบ้าน
ไอ้แถวผู้ปูนก็ถูกน้ำแกหมดครับ
ฮอด
เราถือหลายงวดแล้ว
แม่อ๋อไอ้เอื้อยถูกน้ำเขาบ่
บ่เคยบ่มักซื้อ
ยังบ่เชื่อจะ
บ่
บ่
เทื่อ
มักซื้อแต่เพิ่นบอกเอื้อยบ่
มักเลขลูกแม่เหรอเฮือนนี่บ่มัก
เรือนนี่เขาบ่มักอยู่
เลขแกเข้าบ่
ก็ข่าวอยู่ด้วยกันที่เราถือกันสูตรก่อนถึงลอตเตอรี่พร้อมนั่นแหละ
โอ้ยน่ะ ครับ
ถามเอ่ยแล้วเบิ่งนะคะเจ้าสิไปไสนี่คือไพ่กระเป๋าแล้วก็หนีไปไสแล้วบัดนี้
อืม เออเจ้าจะฟ้าวพายไป
บ่สิเอายาไปอันว่ามาเอายาไปกินซั่นด้อก
ให้ถามเนี่ย โอ เป็นจังไดก็คือว่าเราถือดีแท้
โอ้
ก็จัก
เราฝันบ่
ยก็คนมักก็คนบ่มักเนาะ
โอ
เราก็มาบอกนั่น้ล่ะ
อันนี้แม่กับลูกอันนี้
อ๋อ
เออ
จะเฮือนเดียวอันนี้อยู่เฮือน
เป็นแม่ลูกบ่ครับ
เออ
หนึ่ง
บอกนี่บอกแบบใดจ้ะเพิ่
อันนั้นก็ไปบ้านอยู่เฮือน
เราก็บอกเป็นโตนี่แหละ
บ่ครับ
นบอกแต่ละงวดเพิ่นบอกจักโตค่ะ
งวดบางยาหันบ่แม่นบ่แม่นงวดที่บางยานี่ก่อนหันอีกเราบอกก็โตเดียวเราบอกมึงสิซื้ออยู่บ่ถ้ามึงสิซื้อก็ซื้ออยู่ดอกเด้อเพิ่นว่า
ตัวเดียวโคโลเลยบ่
อืมโตเดียวโคโลแต่ว่าฮู้จักอยู่ดอกว่ามึงน่ะบ่ซื้อดอกหั่นน่ะก็แม่นอหลีก็บ่ซื้อเพราะว่าบ่มัก
อ๋อก็
จ้ะ
เลข
คือกันกับสาวแม่บ่เป็นคนมักเล่น
แม่น
ลูกแม่ลูก
เล่น
เฮือนนี่น่ะบ่มักเลข
เฮือนหนึ่งอัน
บ่มักเล่นเลขเอา
บ่มักเลข
อยู่เฮือนหนึ่งอัน
ง่ายๆ
อา
คนละหลัง
อืม
บ่มักเล่นเลข
รุ่นนี้เราจะ
อ๋อมาเล่าเรื่องเลขโดยเฉพาะบ่นี่
เนาะ แม่น
แม่นครับมาตามหาเลขของแม่
<laughs>
แม่นบ่แม่
ตั้นเลยเด้นี่
งวดนี้เพิ่นบอกแล้วว่าจะเอื้อย
บอกอื่นนะครับ 17เน้นๆเนาะ
อ๋ออันบ่ได้คุยกับเพิ่นบ่ได้สนใจ
บอก อ๋อ อ่ะแต่ว่าอ่ะ
เพิ่นเดี๋ยวบอกยายโดดเพิ่นบอกยายโดดใส่
บอกแต่กับเอื้อยเพิ่
สำหรับแนวทางของ
ของ
นบาน
อ๋อเพิ่นบอกได้บอก
คุณแม่
บอกแกบอก
แม่
ป้าตั้นนะครับป้า
กูนี่
เนาะ
พอบ่ได้ถามนะฮู้จักแต่ว่าเราถือใบ
ตั้น
เออจ้ะ
นึง
ป้าตั้นมันบอกมา
งวดนี้
ถามคุณแม่นี่แหละเนาะ
ด้วยครับ
ครับคุณแม่นี่แหละครับ
ค่ะเนาะ อ่า
19 และ 15 ให้เน้นๆ 17
บอกอยู่บอกเอื้อยนั่น
ข่อยมีแต่ให้ใส่ดอก
บ่ครับ
ให้ใช้ทางนี้กะ
โอ้เพิ่นบอกคือเก่าบ่ซะแม่
เออบอกคือกันมันแหละว่า
เอาซื้อเอาเด้อคือแม่นหยัง
ซื้อเอา
งวดนี้ก็ได้
มึงอยากถ้ามึงอยากถือก็ซื้อเอาหั่นล่ะบ่
เออ
ว่า
มักตัวใดจังซี่บ่
ถ้า นี่น่ะถ้ามึงบ่เอาแท้ๆก็เอา17เด้อแบบกูน่ะมัก17หลายกว่าหมู่มันว่า
เน้น 17บ่ค่ะแม่
อ๋อเน้น 17ให้มาสามตัวหั้งเน้น17เพิ่นว่า
มันว่า
ไอ้ซุงวดเป็นจั่งซี้บ่มักตัวนี้หลายมักตัวนั้นน้อย
เอ อแบบนั้นแหละมันก็ถือของมันว่ะ
ไอ้
<laughs> แม่นบ่แม่
ถูกก็ถูกตัวมักซ้ำ
เออ
โอ้แน่นอน
ตอนใดมันมักมันสิถือ
โอ
แส้ดงว่าเรามีเส้นเนาะค่ะเนาะ
หากก่อนอันมันออกยายนี่ก็เอาแหน่มึงว่ามึงบ่เอาลงกูว่ากูเอาหลายโตมึงก็เอาแหน่โตนี่มันบอกโตมันถือมันแหละบ่เอาหรอกว่ะ
ค่ะ ค่ะแม่
ครับ
บอกให้เอาอีแม่ก็บ่เอาบ่ค่ะ
บ่
แม่แสดงว่าแม่ก็บ่ถูกเว้าง่ายๆเพราะว่าแม่บ่เป็นคนมักซื้อ
แม่น
หัก
สิบอก
คนบอกหักบอกถูก
บอก
โอ
สวนยาง
บอกถึกมาหลายเทื่อแล้วเจ้าของก็บ่เอาน้ำเพิ่น
้
บ
จักเทื่อ
ถือคือ่แตน
ได้ของเขา
น้องคุ้มซื้อก็บ่ซื้อ
แต่อันเบานุก
บ่
อืม
3 4 เนาะ
บ่ซื้อบ่มักซื้อเลข
ค่ะ
คือแต่ที่แน่ๆคือเพิ่นถูกติดกัน3-4งวดแล้ว
สรุปตัวเลขนะคะก็จะมี 17 19แล้วก็ 15นะคะ
แม่น
ไอ้
เน้นสุดก็จะเป็น 17 นะคะท่านผู้ชม
ติดๆมาจนมางวดเมื่อกี้นี่ 7 8
แม่น
อ๋อ
อันเรียกบักนุกเท่าใดก็
บ่แม่น4 งวดเลยบ่ที่เราถือ
4แต่มันออก
สี่
ติดต่อ
43 งวดแรก
งวดบ่ อ๋อ
แต่ก่อน
43 บอก
ตั้งแต่เบานุกมาน่ะดิ
ไม่รู้ก็บ่แม่นมันถือ
เออก็จะบ่าวนุกมานอนเฮือนอันจูบ
ตั้งแต่เขาสอบโอเน็ตนะแม่เริ่มตั้งแต่
สำหรับ
เจ้านั่น
สอบโอเน็ตมาน่ะแม่
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เฮงๆ
โอ้เพิ่นก็ เริ่มถูกมาเลยบ่ครับ
เออถือตรงฮอดงวดบางอย่าง
รวยๆนะคะ
อ๋อก็คือแม่เว้าบ่เพิ่นว่าเพิ่นสิถูกเลขตลอดปีบ่แม่
อัน นับเบิ่งนี่
มันว่าสิถือเลขตลอดปีนี้
เออเพิ่นเว้าอยู่ดิว่าอันหยังก็อัน
ว้าวตลอดเลยปีนี้น่ะคุยถึง
มี
กู
ตลอดมันว่า
ผู้ชายใส่สูทขาวมีหัวจุกขึ้นเพิ่นว่ามาบอกเพิ่นปีนี้นะมึงสิหมานเพิ่นว่ามึงสิถือเลขตลอดเพิ่นว่าสิแหละมาบอกเพิ่นนะเลยว่ามึงซื้อนำกูนี่เด้อตัวเนี่ยเพิ่นบอกให้หลานซื้อ
ไว้พุ่นน่ะ
อา
แต่ก็บ่ได้สนใจนั่น
หลานก็บ่เป็นคนมักซื้อ
บ่มัก
บ่มักซื้อ
แม่เฒ่าแม่ก็บ่เป็น
ซื้อ
บ่
คนมักซื้อคือกันเฒ่าแม่
บ
บ่
่
นี่
ค่อยมีก็มีแต่วันนั่น
คือกันเนาะ
ถ้า
แหละ
เออ
ซื้อน้ำลาวก็ถืออยู่แต่ว่าอันนี้หักบ่ได้ซื้อนะ
บ่ได้ซื้อก็ถือ
ก็แต่อันครูนุมามัน
บ่ได้ซื้อก็ถือ อยู่บ้านก็ถือหลายอยู่เด้น้ำลาว
จักงวดล่ะเบิ่งยายจำได้หรืองวดมันออก
เพราะว่าบ่ได้อ่านบ่ได้
แล้วแต่เราเป็นคนบ่
43
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามตัวเลขให้กับ FC ใหม่นะคะในวันต่อไปสำหรับวันนี้ฝนตกนะคะเดี๋ยวยังไงแล้วต้องขอกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ